สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้หนวดขาวมาเอ้ยหนวด <laughs> หนวดขาวว่าอะไร คือผมกำลังปั้นหนวดขาวอยู่นะครับ แต่ว่าคลิปนี้คือผมจะมาสุ่มหนวดดำนะครับ ซึ่งเดี๋ยวรีวิวไปในคลิปเลยก็ได้ <laughs> นี่ครับ คือผมกำลังเก็บเก็บตัวนะครับ ซึ่งคลิปหนวดหนวดขาวนี่น่าจะลงหลังนะครับผม เพราะว่าปั้นปั้นปั้นต้องปั้นก่อนต้องหาตัวนี้ก่อน ซึ่งออกยากจริงๆเลย โอกาสออกเยอะสุดเนี่ยใช่ไหมวะ ซึ่งมันออกยากมากเลยตัวเนี้ย มาถ้างั้นอย่าให้เสียเวลาครับ เสียนาฬิกาเรามาสุ่มกันเลยครับ หนวดดำห้าดาว เราจะมาสุ่มกัน go เสียกี่เพชรกัน ขอเหอะ มาเลย จะได้รีวิวไปด้วยเลย ครั้งที่ครั้งที่หนึ่งครับ เออบูมามาทำไม เราคงไม่ได้ใช้หรอกบูมาว่าเรามีแล้วก็มีแล้วจะใช้ทำไมล่ะใช่ไหม สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าไม่ได้ ตัวที่หกโอ้ยกาชาเกมนี้มันไม่ไม่ลุ้นเท่าไหร่วะตัวที่เจ็ดตัวที่แปดโอ้ยเนสโกะไม่เอาตัวที่เก้าโอ้บูมามาสองตัวเลยอ้าวตัวผมนับได้เก้าแล้ววะมันไม่ใช่สิบตัวแล้ววะนับผิดเลยมั้งไปครับแพ็คที่สองครับตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามผมเจ็บจนชินแล้วเออ เออเออบูมามาทำไมเยอะแยะเนี่ยไม่ก็ผมจะเสียกี่เพชรนะครับเพราะผมเพชรเหลือน้อยแล้วตอนนี้โอ้โหนี่รอบที่สามแล้วนะครับอย่าบอกนะว่าต้องการันตีอีกแล้วแต่ผมมีนามว่า NECK TIE กาลันตีโอ้โหนี่เปิดทีละตัวพูดทีละคำแม่งสูตรนี้ใช้ไม่ได้ผลเราต้องไปการันตีดิไปตัวต่อไป ตัวต่อไปตัวต่อไปโอ้นี่ครั้งที่สี่ใช่ไหมวะน่าจะใช่ไปมามา เดูทำไม Black Store อ่านไม่ออกแต่ผมถามว่าผมดีใจมากไหมรวยเพชรนะครับเพื่อนกันแบบแต่ที่จริงเพชรก็เหลือน้อยทุกทีทุกทีแล้วเรามาเอาหนวดดำขึ้นไหล่กันหน่อยไปไปเราไป test หนวดดำกันหน่อยโอ้ยอยู่บนไหล่เท่มากเลยนะครับหนวดดำไปไปไปเราจะมา test กันในด่านทะเลทรายอันนี้นะครับเพราะว่าผมจะได้เก็บตัวไปอัพหนวดขาวด้วย <laughs> อันนี้จะเป็นเวลหนึ่งนะครับผมมาเราอยู่ในด่านกันแล้วครับตอนนี้เรามาวางหนวดดำอ๋อหนวดดำตีเป็น เอ โอ อี นะครับระยะวงก็เดี๋ยวลองวางตรงนี้กันเลยวงยี่สิบห้านะครับตีเจ็ดสิบห้าแล้วก็ตีห้าวินะครับหนวดดำแล้วเราลองมาดูกันว่ามันจะตียังไงหนวดดำ skill Black Hole แน่เลยครับอันนี้ไม่รู้ครับผมเดาเฮ้ยท่าเท่นะครับท่าเท่เท่ตัวใหม่ๆมาตอนนี้เหมือนจะเอฟเฟกต์อลังการกันหมดเลยนะครับเดี๋ยวลองมาอัพขั้นที่หนึ่งกันครับเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวเราจะมาลองอัพขั้นที่หนึ่งกันนะครับ ก็จะไม่บวกระยะนะครับไม่ลดระยะเวลาโจมตีแต่บวกพลังโจมตีเจ็ดสิบนะครับก็กลายเป็นโจมตีหนึ่งร้อยสี่สิบห้าตีห้าวิเหมือนเดิมครับความกว้างวงก็ยี่สิบห้าเหมือนเดิมครับผมท่าก็ยังแบบเดิมนะครับตีแบบเดิมเนี่ยมันเหมือนตีเร็วนะครับแต่ที่จริงมันไม่ใช่นะครับคือ motion มันนานนะครับ motion การตีมันนานมันก็เลยเหมือนตีเร็วโอเคเราลองมาอัพขั้นที่สองกันนะครับผมก็ใช้เงินหกร้อยบวกพลังโจมตีเจ็ดสิบเหมือนเดิมครับผมกลายเป็นโจมตีสองร้อยสิบห้าครับผมนี่เวลแรกนะครับผมก็ทุกอย่างก็ยังเท่าเดิมครับพลังโจมตีอย่างเดียวโอเคมาเดี๋ยวเรามาอัพขั้นที่สามกันเลยนะครับก็จะบวก damage แปดสิบแล้วก็เปลี่ยนท่านะครับส่วนอย่างอื่นไม่ลดเลยครับไม่ไม่ไม่เพิ่มอะไรเลยมาลองอัพเป็นโจมตีสองร้อยเก้าสิบห้านะครับอู้อันนี้ก็จะเป็น skill แบบที่สู้กับเอสอะครับโอ้ บนเกาะอะไรสักอย่างสักเกาะเนี่ยครับผมจำชื่อเกาะไม่ได้แล้วแต่ผมว่าวงมันยังแคบไปหน่อยนะ แล้วก็มีเสียง สี่ห้าห้าเลย ตลกเสียงมันอะซีฮ่าฮ่า โอ้มาเดี๋ยวเรามาอัพขั้นที่สี่กันเลยนะครับบวกแค่ damage หนึ่งร้อยครับส่วนอย่างอื่นก็เหมือนเดิมเลยครับผมก็กลายเป็นโจมตีสามร้อยเก้าสิบห้าตีห้าวิวงยี่สิบห้าเท่าเดิมครับซึ่งผมว่ามันวงมันน้อยไปอ่ะเดี๋ยวเราลองมาอัพขั้นที่ห้ากันเลยนะครับขั้นสุดท้ายสองคันมาอันนี้ก็จะบวกโจมตีหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็เป็นท่าโจมตีใหม่นะครับผมก็ไม่บวกระยะโจมตีไม่ลดเวลาโจมตีนะครับผมโจมตีห้าวิเต็มๆเลยอ๋อแต่กลายเป็นโจมตี เอ โอ อี นะครับอ๋อ เฮ้ยโจมตีห้าร้อยกว่าถ้าโดนเออร์วิน buff อาจจะ damage เท่าไหร่เดี๋ยวผมลองดูนะครับเฮ้ยท่ามันเท่มากเลยทุกคนดูดิแต่มันมันเหมือนหนอนเลยน่ากลัวมากสำหรับคนกลัวหนอนนี่ไม่ปลื้มในสิ่งที่มันพุ่งออกมาในสีวงสีดำๆ <laughs> มาเดี๋ยวเราลองมา buff เออร์วินกันว่ามันจะ damage อยู่ที่เท่าไหร่นะครับสามตัวอยู่ที่พันหกก็ก็ได้อยู่นะครับก็แรงอยู่แต่ผมว่าถ้าเปลี่ยน meta ไหมผมว่ายังไม่เปลี่ยน meta ขนาดนั้นนะครับหนวดดำอ่ะเดี๋ยวลองวางอีกวางเยอะๆเลยมันตี เอ โอ อี ใช่ไหมครับมามาละมาอีกตัวให้ตันเลยโอ้โห ผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่โอ้โห skill อลังการเหมือนกันนะผมบอกหนวดขาวต้องหาที่วางดีๆครับสมมติวางตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยตรงนี้นี่ก็คุมหมดเลยตรงนี้ก็ถือว่าต้องหาที่วางให้ดีๆนะครับถามว่าโหดไหมโหดครับโหดแต่ต้องหามุมวางดีๆอะไรดีๆหน่อยเพราะว่ามันตีวงกว้างถ้าหาที่วางได้แบบอ่าอย่างเช่นตรงนี้ก็คุมตรงนี้ก็คุมเลยแต่ใช้เงินอัพเยอะหน่อยนะผมว่าถามว่ามันโหดมากไหมผมบอกว่าโหดครับโหดจัดเลยแต่ว่าสำหรับผมนะผมไม่ได้ชอบหนวดดำขนาดนั้นนะผมก็เฉยๆอ่ะแต่ก็มารีวิวให้กันดูนะครับใครชอบก็บอกได้นะครับผมอ่ะบอสมาแล้วครับทุกคนเลือด หกพัน กว่าก็ไม่น่าจะต้อง buff เออร์วินก็ตายแล้วครับตายอยู่แล้วครับเพราะมันแค่ด่านทะเลทรายอันนี้เราก็มารีวิวให้ดูก่อนนะครับบอสเลือดหกพันเองสบายสบายครับไม่ต้องกด buff ก็ได้แต่มันตีห้าวิ buff หน่อยเราอยากรีบจบครับ <laughs> เดี๋ยวคลิปจะยาวอ่าเราได้ตัวที่เราต้องการมาแล้วทุกคนตัวเมื่อกี้มันเอาไปอัพหนวดขาวนะครับเดี๋ยวผมก็สะสมไปเรื่อยๆแต่คลิปนี้น่าจะได้ลงก่อนหนวดขาวครับเพราะผมต้องหานานเหมือนกันต้องการตัวไหนอ่ะมันไม่ออกให้จริงๆล็อกสักทีก็สำหรับการรีวิวหนวดดำก็จบแค่เท่านี้นะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิป <laughs> สำหรับผมนะผมขอสรุปให้สั้นๆเลยครับหนวดขาว เอ่อตีแรง เอ โอ อี ทั้งวงอย่างอย่างหนึ่งเลยครับที่ต้องคำนึงอย่างมากคือต้องหาจุดวางดีๆครับผมซึ่งผมไม่ได้ชอบหนวดดำมากก็อาจจะไม่ได้ใช้หรอกครับแต่ว่าโหดไหมก็ก็ก็โหดครับโหดโหดจัดเลยโหดจัดแต่ว่ามันเป็นจริตของผมนะครับที่ไม่ได้ไม่ได้ชอบหนวดดำนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับผมเจอกันครับ bye.